ต้นนี้คือกล้วยน้ำว้านะครับเป็นกล้วยน้ำว้าด่างเป็นพันธุ์ปากช่อง 50 นะครับปกติของการเกิดกล้วยด่างเนี่ยนะครับก็อาจจะมาจากการกลายพันธุ์โดยธรรมชาติคือแตกหน่อขึ้นมาแล้วด่าง หรือนะครับการกลายพันธุ์จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ และการกลายพันธุ์โดยการบังคับให้เกิดโดยการใช้สารเคมีนะครับหรือรังสีต่างๆเนี่ยก็จะได้กล้วยด่างหรือว่าต้นไม้ด่างออกมาครับผมเพราะฉะนั้นโอกาสที่ออกมานะครับก็จะมีหน่อที่ด่าง แล้วก็หน่อที่เขียวก็มี คือมันสามารถจะกลับมาเขียวได้ แล้วในขณะเดียวกันหน่อเขียวเนี่ยถ้าเราปลูกนะครับสักระยะหนึ่งเราก็อาจจะได้หน่อที่เกิดออกมาเป็นด่างก็ได้ แต่ขอให้ในโคนเขาเนี่ยในสายพันธุ์เขามีเชื้อด่างอยู่แล้วนะครับโอกาสที่จะได้ด่างก็มีจากหน่อเขียว อันนี้ลักษณะนี้เป็นด่างแท้ครับคือด่างแท้เนี่ยลูกออกมานะครับมีหน่อออกมาก็จะได้หน่อเขียวด้วยนะครับแล้วก็หน่อด่าง แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นอย่างเช่นฟลอริด้าเนี่ยอาจจะได้หน่อเผือกก็มี คือลักษณะของไม้ด่างนี้เราจะต้องทำใจนะครับว่าเราจะได้หน่อเขียวเนี่ยประมาณ 50% แล้วก็เป็นหน่อ ด่างเนี่ยประมาณ 25% และเป็นหน่อที่เขาเรียกหน่อเผือกนะครับอีก 25% ต้นนี้ก็พวกกันที่สุโขทัยเนี่ยเขาให้ราคาไว้ที่ 350,000 ประมาณนั้น
แต่อาจารย์ไม่ขายอันนี้
ไม่ขายครับ เพราะว่าผมทำโครงการกับพรรคพวกในชาวสุโขทัยด้วยกันเนี่ยนะครับหลายคนเราจะแลกหน่อกันเอาหน่อพันธุ์อื่นมาแลกกันนะครับโดยไม่ใช้เงินกล้วยตานีด่างมาแลกน้ำว้า 50 ด่างของผมเนี่ยแล้วก็จะกระจายกันไป แล้วคนในกลุ่มก็จะได้กล้วยเลี้ยงอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องใช้เงินมาก เราก็สามารถมีกล้วยด่างไว้ชื่นชม ก็เรียกว่าเป็นการแบ่งปันกันแบบคนโบราณนะครับผมไม่ต้องใช้เงินเราก็มีความสุขกับการเลี้ยงต้นไม้ที่เราชอบได้ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าใบที่ออกมาใหม่ตอนนี้นะครับมันเริ่มจะเป็นใบเขียว อันนี้ให้สันนิษฐานว่าเขาพร้อมที่จะแทงปีเพื่อจะออกลูก เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีใบที่มีสีเขียวมากขึ้น เพื่อที่จะสังเคราะห์แสงแล้วก็สร้างอาหารในการให้ผลผลิตต่อไปต้นนี้คือต้นเขาเรียกกล้วยฟลอริด้าด่างเป็นกล้วยที่มาจากต่างประเทศเป็นกล้วยที่นำเข้ามาประมาณ 40-50 ปีมาแล้วนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็ได้รับความนิยมเนื่องจากว่าปลูกประดับนะครับจัดสวนได้ในบ้านได้นะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือผลทานได้ลักษณะเหมือนกล้วยไข่แต่ออกเปรี้ยวนิดนึงต้นนี้มีคนเสนอให้ผมมา 85,000 แต่ยังไม่ขายเพราะว่าอยู่ในโครงการแลกเปลี่ยนกันกล้วยฟลอริด้าด่างนะครับตรงกาบเนี่ยนะครับนอกจากจะลายแล้วเนี่ยขอบนี่ก็จะมีเป็นสีชมพูนะครับออกสีชมพูมา
อันนี้คือแดงอินโดนะอาจารย์ ครับผม ที่ว่าขายกันต้นละล้านกว่านะ
ครับผม อันนี้ต้นเล็กครับเป็นไม้เพาะเลี้ยงได้เยื่อมาครับผม ต้นนี้ถ้าขนาดนี้นะครับราคาประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาทครับสำหรับแดงอินโดต้นนี้อายุ 3 เดือนครับกล้วยตานีด่างครับได้จากการเพาะเมล็ดซึ่งการเพาะเมล็ดกล้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากต้นนี้ก็ประมาณสัก 6,000 ถึง 7,000 บาท อายุประมาณ 3 เดือนต้นนี้นะครับเป็นบอนกระดาษด่างปกติแล้วเขาเป็นพืชที่ชอบแสงแดดนะครับค่อนข้างจะมากหลายคนเลี้ยงแล้วปรากฏว่าใบพับใบอ่อนลงเนื่องจากแสงไม่พอตัวนี้เห็นในผมก็ขายกันประมาณอย่างต่ำก็ 20,000 นะครับสำหรับต้นนี้ก็เป็นบอนกระดาษดำด่างนะครับก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งซึ่ง เป็นที่นิยมของในหมู่นักเล่นตัวนี้ก็ราคาก็ประมาณนะครับ 40,000 ถึง 50,000 บาทนะครับซื้อขายกันในขณะนี้นะครับตัวนี้เป็นบอนกระดาษด่างเขาเรียกว่าเป็นบอนกระดาษเพชร7สีนะครับเป็นพวกอะโลกาเซียนิวกินีโกราคาซื้อขายก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ขึ้นไปนะครับสำหรับไซส์ขนาดนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นไม้ด่างอีกต้นหนึ่งซึ่งอยู่ในกระแสตอนนี้นะครับเรียกว่ามอนสเตอร่าอันโบฮอลแลนด์นะครับเป็นไม้ด่างอีกต้นหนึ่ง ตัวนี้ราคาซื้อขายกันอยู่ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทอาจจะมีบวกลบบ้างนะครับอันนี้ราคาก็อยู่ที่ความเป็นที่ต้องการของ คนขายกับคนซื้อนะครับจะต้องตกลงกัน
อันนี้อาจารย์เพาะเองหรือว่าอะไรแลกเปลี่ยนมา
อันนี้เป็นไม้มาแล้วก็ทำการขยายพันธุ์เองครับโดยการตัดชำ เราลุ้นครับ
อ๋อนี่ลุ้นด่างใช่ไหมอาจารย์เนี่ย
ลุ้นด่าง สำหรับต้นนี้นะครับเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมในตลาดเราเรียกว่าก้ามกุ้งด่างหรือฟิโลเดนดอนฟลอริดาบิวตี้นะครับราคาก็ยังน่ารักอยู่นะครับขณะนี้อย่างต้นกลางเนี่ยนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทส่วนด้านซ้ายมือนั่นเป็น ต้นที่มาจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อซึ่งรอด่างนะครับเราเรียกว่าไม้ลุ้นด่างสำหรับต้นนี้นะครับเป็นละมุดนะครับละมุดมะกอกด่างตัวนี้จะลักษณะคือจะด่างเป็นออกสีเหลืองนะครับซึ่งในบางคนก็เรียกว่าละมุดด่างทองปลูกเองครับผมปลูกต้นนี้เองประมาณ10 กว่าปี
แล้วตอนแรกรู้ว่ามันด่างไหมอาจารย์
รู้ด่างครับก็ไปหายอดพันธุ์ด่างมาครับเรามาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ทำการขยายพันธุ์โดยการเสียบยอด แล้วก็จำหน่ายจ่ายแจกไปตามเรื่องครับเอาไปถวายวัดบ้างครับต้นนี้ก็เป็นละมุดมะกอกอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งลักษณะจะแตกต่างจากไอ้ละมุดด่างอีกต้นหนึ่งอันนั้นออกสีเหลืองนะครับซึ่งผมเรียกว่าไอ้ต้นสีเหลืองเรียกว่าด่างทองนะครับต้นนี้เรียกว่าด่างเงินนะครับถ้าปลูกเป็นคู่ก็คู่เงินคู่ทองนะครับสำหรับคนที่จะเล่นละมุดด่างก็น่าจะมี ทั้งสองต้นเนี่ยนะครับปลูกคู่กันไว้นะครับสำหรับต้นนี้นะครับเป็นจั๋งญี่ปุ่นจะเป็นจั๋งญี่ปุ่นด่างนะครับจากการศึกษาแล้วเนี่ยพบว่าเป็นจังที่เกิดหลังจากที่ญี่ปุ่นนะครับโดนระเบิดปรมาณูสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับทำให้จังในประเทศญี่ปุ่นที่โดนนะครับรังสีจากระเบิดปรมาณูก็เกิดอาการด่างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเราจะเห็นว่าไม้ด่างหลายชนิดที่มาจากประเทศญี่ปุ่นจากผลของระเบิดปรมาณู ต้นนี้นะครับคือต้นกันเกลาด่างค่อนข้างจะหายากอยู่ต้นนี้เป็นมะนาวนะครับเขาเรียกเลมอนด่างต้นนี้เป็นส้มเช้งด่างนะครับหรือว่าในจะเรียกให้เป็นมงคลก็ส้มจักรพรรดินะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งใช้ในการไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าไหว้อะไรได้หมดนะครับก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีความแปลก อีกชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับผม
อันนี้อาจารย์ก็หาสะสมมา
ครับผมก็สะสมมาเรื่อยครับเจอที่ไหนก็แลกเปลี่ยนบ้างซื้อบ้างนะครับก็มาปลูกไว้
ฮะฮะ
ได้ไปก็ได้
แต่มันจะติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ต้นกลาย ด่างครับ